กำลังพูดถึงต้นไม้ คุณผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ปวดปัสสาวะเนาะบางทีผู้ชายนี่ก็หาที่ฉี่ง่ายๆ ก็ตามต้นไม้ละกันโคนต้นไม้เนี่ยนะคะ แต่ปรากฏว่าเหลือบตาไปมองบนต้นไม้
เออ
สิ่งที่เจอเนี่ยนะคะคืองูค่ะ
อืม อา
โอ้โฮ
แล้วงูธรรมดาก็ตกใจแล้ว แต่งูกำลังเขมือบนกอยู่บนต้นไม้
โอ้โฮ
โอ
หาดูยาก้นะ
หาดูยาก แล้วฉันยืนฉี่อยู่เนี่ยฉันจะโดนเขมือบหนอนนกไปด้วยหรือเปล่า
โอ้โฮงูเขียว <laughs> กลัวไง
กลัวนะคะ
เก็บดีกว่า
เก็บดีกว่านะคะโหดเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เขาก็เลยเก็บทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายไว้หน่อยแล้วกันว่างูเขียวขนาดใหญ่เลยนะกำลังเขมือบนกกระจิบค่ะ แล้วหัวของนกเนี่ยมันห้อยลงมาตรงใต้ต้นตะขบ จุดนี้คือตลาดสดกองไทยพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ถามหน่อยคุณดุษฎีเถาทอง รู้สึกยังไงบ้างจานวินาทีนั้นเชิญค่ะ
เดินมาใต้ต้นไม้
อืม
เลยเหมือนมีอะไรอยู่บนหัว
อืม
ก็เลยมองขึ้นไปปุ๊บบาดเจียวแทบลาดพี่
เจอ
มันกินงูกินนกอยู่ข้างบน
อืมบ้างครับ
ขนลุกวาบพี่
อืม
อยู่ใกล้ๆกับหัวเลย
ไม่เป็นประมาณ10 กว่าเซน
ใช่ประมาณ10 กว่าเซนที่ห่างจากหัว
อืมอืม
คิดว่าจะได้โชคได้ลาภหรือเปล่าไม่รู้พี่
อ่า
ก็ต้องรอดู
นี่นะคะ
กิน
ทีนี้พอเจ้างูมันกินนกเสร็จมันก็เลื้อยอยู่บนต้นไม้แต่แหมใกล้วันหวยออกแล้วนี่
งูกินนกอยู่ข้างบน ตัวใหญ่ไหม ตัวก็ประมาณสัก
มันเลื้อยเป็นตัวเลข
ใหญ่ที่โป้มือหน่อยเองพี่
<laughs> เลื้อยเป็นตัวเลขเอาก็ช่างสังเกตนะคะ
อืม
ทีนี้คนแถวนั้นเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยคนไปแถวนั้นเนี่ยเขาก็เจองูแต่ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ว่ามันกำลังเขมือบนกอะเขมือบเหยื่อให้เห็นตาต่อตานะคะ
อืม
ว่าแล้วมันเลื้อยอยู่บนต้นไม้เป็นตัวเลขเลขอะไรอะนัท นะคะ มีภาพนั้นไหมอะไม่ได้มีภาพเป็นตัวเลขนะคะอ้าวแต่ไม่เป็นไร คนที่เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เขารู้เรื่องนี้ก็อ้าวงั้นฉันขอเสี่ยงโดยการจุดประทัดหน่อยก็แล้วกัน <laughs> สุ่มตัวเลขไหนๆก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ จุดประทัดได้ตัวเลขขึ้นมาคือ618กับ93ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าแต่เอาเถอะนะคะ
อืม
เรื่องนี้
อุ๊ยๆๆอันไอ้ภาพนี้ก็เห็นเป็นตัวเลขเหมือนกันนะ
อา 8
พอได้
คะ
ครับ 8ครับ 8เลยครับ
ไหมคะอ่ะงะ
ถ้ามันเอาหัวลง
เออ
มัน
มาเมื่อสักครู่ก็ตัวเลข 1ก็แล้วกันโอ้
โอ้
เอาไป
นี่อะ
โอ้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 
นะคะจินตนาการ
โอ้โฮเขมือบเข้าไป
โอ้ดูๆๆๆ
นี่ทางบ้านทาง YouTube บอกงูเขียวมันก็กินนกของมันแต่คนดันไปเห็นมันเองใช่
อาใช่ถูก
ใช่สิ
ค่ะมันเป็นจังหวะพอด
ต้อง
ค่
ี
ใช่ครับๆ
ะ
อา
คือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคนคิดไปเองทั้งนั้น
<laughs>
<laughs> งูเขียวไม่คิดอะไรเลย
เรื่องตัวเลขอะไรของมันมันก็เป็นวิถีธรรมชาติของมันอะเนาะ
<laughs> คนคิดไปเอง
ค่ะ
เออ
นะครับ